สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะวันนี้พี่อังมากับดอกไม้ที่อยู่ในบริเวณบ้านนะคะบริเวณบ้านนี้จะปลูกดอกไม้เยอะแยะมากมายค่ะที่เกี่ยวกับไม้มงคลเพราะว่าที่ที่บ้านนะคะขยันไปวัดมากเลยค่ะหมายถึงผู้เฒ่าผู้แก่นะคะแล้วเขาก็จะเด็ดดอกไม้นี่ทำกลวยไปที่วัดด้วยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโกสน เอ่อดอกมิ้นท์หรือว่า ดอกไม้ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะนี่ก็คือหงอนไก่อีกชนิดหนึ่งนะคะหงอนไก่ไทยค่ะปลูกไว้ที่บ้านค่ะ ลำต้นของเขานะคะจะเป็นลำต้นสีน้ำตาลเข้มๆเลยค่ะหรือว่าแดงก่ำนั่นเองค่ะ ก้านนะคะก็จะเป็นข้อๆค่ะ ห่างกันประมาณเกือบสองนิ้วเลยนะคะ แต่กิ่งก้านบริเวณก้านนะคะก็จะมีใบค่ะ เป็นใบเดียวนะคะรูปเรียวยาวปลายแหลมเลยล่ะค่ะเป็นใบสีเขียวเข้มนะคะด้านหลังก็จะเป็นสีม่วงๆเส้นกระดูก เอ่อซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันนะคะสันกระดูกนี่คือเห็นเด่นชัดเลยค่ะด้านหน้าก็จะนูนๆเล็กน้อยขอบใบนี่คือจะหยักนิดๆคือเป็นคลื่นๆนิดหน่อยนะคะแต่ว่าปลายนี่คือแหลมเลยล่ะค่ะ ลักษณะดอกของเขานะคะก็จะเป็นแบบ ช่อเรียงยาวนะคะยาวเป็นสีชมพูหรือว่าแดงม่วงหรือว่าม่วงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นชั้นๆแล้วก็ปลายแหลมค่ะ ดอกของเขาจะทยอยออกนะคะทยอยบานจากล่างขึ้นบนค่ะปลายช่อนี่คือจะแหลมคล้ายๆเอ่อเป็นแท่งๆแบบนี้เลยล่ะค่ะแล้วก็ แล้วก็ดินนะคะดินที่เขาชอบก็คือดินร่วนระบายน้ำได้ดีแต่ชอบแดดจัดๆนะคะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดค่ะใช้ประดับในให้สดใสนะคะทางเหนือก็นิยมไปทำเอ่อไปที่วัดเหมือนที่พี่อังบอกนะคะ เขาเสียบใส่กลวยนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับต้นไม้ต้นนี้นะคะมีอยู่ทั่วเลยค่ะผู้เฒ่าผู้แก่เห็นตรงไหนว่างก็ปักชำไปหมดเลยค่ะปักชำง่ายๆเลยนะคะก็ติดแล้วล่ะค่ะวันนี้หงอนไก่ไทยกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่อังด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วค่ะขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ